กินข้าวบ่แซ่บค่ะ เลยต้องหาหมู่กินข้าว มื้อใดก็กินข้าวได้แค่มื้อละคำสองคำ ทีนี้เพิ่นก็เลยเปิดคลิปบ่าวเฒ่ากินข้าวเป็นหมู่ พอสิได้เจริญอาหารจักหน่อยว่าซั้นว่า แซ่บบ่ครับ
ตอนนี้กำลังกินซอยจุอยู่
เอ้า กินซอยจุ๊ ก็เลยคิดว่าตัวเองกำลังกินซอยจุ๊อยู่
แม่น
มันแซ่บไหม
แซ่บมาก
แซ่บมาก <laughs> น่าสงสาร
แจ่วขมๆดำๆเนื้อข้างในหลังไข่มันโอ้แซ่บโอ้
อันนี้เคล็ดลับเด้อค่ะ
แซ่บขนาด
พ่อพ่อแม่แม่ FC ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ นี่เบิ่งน้าชูนี่
อืม
ช่วงนี้เพิ่นก็นี่ล่ะค่ะ เปิดบ่าวเฒ่ากินข้าวเป็นหมู่ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่าวเฒ่ากินกับหยังซอยจุ๊
มันก็ซอยจุ
อันนี้ของน้าชูอย่างซอยจุ๊ โอ้ หลายกว่าของเพิ่นอีก เพิ่นมีอย่างเดียว กินหลายๆจะได้ออกโรงบาลไวๆ บ่แซ่บก็ฝืน ร่างกายจะได้แข็งแรง 16 มื้อแล้วเดะค่ะนี่ ตั้งแต่อยู่โรงบาลนี่ แซ่บแซ่บแซ่บเอาให้เบิดถ้วยมื้อนี้
วางหมด
ซดน้ำต้มจืด เนี่ยเบิ่งบ่าวเฒ่าเลากินแหน่นั่นน่ะ
ยังไปบอกคนอื่นบอกว่า ทดเจ้า
ผักมีประโยชน์กินผัก
นู่นไข่ขนาดมัน เนาะ จิ้มคุยเป่า
แต่อยู่โรงพยาบาล16มื้อน้ำหนักลดไปตั้ง10กว่ากิโลแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เพิ่งจะกินได้2มื้อนี้ล่ะค่ะ กินเยอะๆกินเยอะๆ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ กินแล้วก็จะได้ไปเดินออกกำลังกาย อีกนิดเดียวใกล้หมดแล้วครับ อึบอึบ
ไม่หมดครับ
อึบครับอึบ
ไม่เอาครับ
กินให้หมดครับเด็กดีเด็กดีครับ
ตีห้า จะห้าครับ
<laughs>
โมตีห้า
ค่อยๆกินครับกินไปดูไปจะได้หมด เก่งจะได้กลับบ้านแล้วครับ16วันแล้ว คนเฝ้าก็อยากกลับบ้าน ดูสิ เหลือเยอะไหม ให้เบิ่งใกล้ๆดูซิเมนูอาหารวันนี้ เป็นจังไดแน่
ไข่น้ำ
ไข่น้ำ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
จืด
อาหารคนป่วยครับ
ต้มจืดก็จืด
ถ้าหายป่วยแล้วก็จะกินได้ปกติคร
อันนี้ผักัก็จืด
บ โอ้เก่ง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 ได้เหลืออีกประมาณ 3-4 คำ
มันบ่กินหรอก
แล้วมีผลไม้ตามด้วยผลไม้ต่อ เก่ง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 
บรรยากาศดี